นี่มันหญิงงามที่อยู่ข้างกายอ๋องจิงไม่ใช่เหรอเหตุใดจึงไม่อยู่ข้างกายพระสนมเยียนและยังแต่งกายเช่นนี้ ฮะ หญิงงาม อันที่จริงข้าหมายตาเจ้ามานานแล้วความงามเช่นนี้ของเจ้าคิดไม่ถึงว่าอ๋องจิงจะปล่อยมือไวเช่นนี้ช่างน่าเสียดายจริงๆ
ผู้หญิงของข้าเจ้าก็กล้าแตะต้องเลยเชื่อไหมว่าข้าจะกำจัดเจ้าซะ
องค์ชายข้าผิดไปแล้วข้าจะไปเดี๋ยวนี้
หยุดนะ เมืองเขาซีซานห่างจากลานล่าสัตว์เขาลู่ซาน50 ลี้ถ้าข้าเจออันตรายหายตัวไปในลานล่าสัตว์เสด็จพ่อจะต้องส่งกองทัพลูหลินที่ประจำการในเมืองเขาซีซานขึ้นเขาไปค้นพอถึงตอนนั้นก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่เจ้าจะจับตัวหลี่ชิง
กระหม่อมไม่อยู่ต้องระวังด้วยนะพะยะค่ะ
เจ้าวางใจเจ้าออกเดินทางไปตอนนี้เลยหากมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นให้ยิงธนูส่งสารมา
พะยะค่ะ
เหมยหลินยังอยู่ตำหนักฟางหัวใช่ไหม
ใช่พะยะค่ะคนสนิทของพระสนมเยียนบอกว่า แม่นางเหมยหลินไม่อยากพบท่านอ๋องจึงอยู่ที่ตำหนักฟางหัวพะยะค่ะ
ดี
เดินผ่านภูเขาไปสองลูกก็จะถึงเมืองเขาซีซาน
หยุดนะ หยุด นี่มันหญิงงามที่อยู่ข้างกายอ๋องจิงไม่ใช่เหรอเหตุใดจึงไม่อยู่ข้างกายพระสนมเยียนและยังแต่งกายเช่นนี้ ฮะ หญิงงาม อันที่จริงข้าหมายตาเจ้ามานานแล้วความงามเช่นนี้ของเจ้าคิดไม่ถึงว่าอ๋องจิงจะปล่อยมือไวเช่นนี้ช่างน่าเสียดายจริงๆ
ผู้หญิงของข้าเจ้าก็กล้าแตะต้องเลยเชื่อไหมว่าข้าจะกำจัดเจ้าซะ
องค์ชายข้าผิดไปแล้ว ข้าจะไปเดี๋ยวนี้
หยุดนะ เรื่องในวันนี้หากกล้าแพร่งพรายไปแม้แต่น้อย เกรงว่าองค์หญิงเหิงหยางก็ควรจัดงานศพให้ลูกชายได้แล้ว
เข้าใจแล้ว องค์ชายข้าไม่ได้พบเจอใครทั้งนั้นข้าบาดเจ็บเอง
ใส่หัวไป ที่ลานล่าสัตว์มีแต่ทหารองครักษ์ที่คอยลาดตระเวนจะไม่กลัวพระสนมเยียนจะเดือดร้อนไปด้วยเหรอ
ที่นี่ไม่มีทหารองครักษ์อยู่ลาดตระเวนหากท่านอ๋องไม่ได้พบหม่อมฉัน ก็จะไม่ทำให้พระสนมเยียนเดือดร้อนไปด้วย
คุ้นเคยกับภูมิศาสตร์ของลานล่าสัตว์มีการเตรียมการมาอย่างดีจะไปเหมืองเขาซีซานเพื่อหาพยานบุคคล
หม่อมฉันจะทำอะไร ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับท่านอ๋อง
รายงานท่านแม่ทัพการลาดตระเวนครั้งนี้เสร็จสิ้นแล้ว
ไปดูทางนั้น
ขอรับ
เล่นละครกับข้ามิเช่นนั้นเจ้าก็คือคนที่ลอบสังหารองค์ชาย
ทางนี้ไม่มี
งั้นข้าจะไปดูทางนั้นนะ
ไปดูทางนั้นเร็วเข้าเร็ว
ตรงนี้ไม่มี
ทางนี้ก็ไม่มี
ทางนี้ก็ไม่มีเช่นกัน
เจ้าเป็นคนสอนกลยุทธ์นี้ให้ข้าเองนะ หากถูกเจอตัวเข้า เจ้าก็ไปเหมืองเขาซีซานไม่ได้เช่นกัน
ไร้สาระ
นักฆ่าปลอมตัวเป็นเชลยศึก ดูท่าแล้วมีดดาบที่องค์รัชทายาทยืมมือในครั้งนี้ก็อยู่ในเมืองเขาซีซานเช่นกันเอาสองศพนี้ไปโยนไว้ในที่ที่เห็นได้ชัด แล้วก็ พวกเจ้าสองคนตามเหมยหลินไปต้องรับรองความปลอดภัยของนาง คนที่เหลือคุ้มครองข้า ไปผาอาทิตย์อัสดง
พะยะค่ะ
หยุด
องค์รัชทายาทคนของเราเกือบถูกแม่ทัพอินพบตัวเข้าแล้ว ส่วนคนก็ตามจนพลัดหลงกัน
ครั้งเดียวคงไม่สำเร็จ ส่งคนไปเยอะๆ อย่าให้พวกมันได้มีโอกาสพัก
รับทราบพะยะค่ะ เยอะ
นี่ โลเหมย เจ้าแน่ใจเหรือว่าไม่ใช่ข่าวลือ ข้าไม่เคยเห็นว่าลานล่าสัตว์เขาลู่ซานมีสุนัขจิ้งจอกแดง
ยังไงท่านก็ต้องล่าสุนัขจิ้งจอกเป็นเพื่อนข้า ถ้าท่านแพ้ก็ต้องทำตามสัญญา
อืม เฮ้ย
ตำนานว่าไว้ หากสองคนได้เห็นสุนัขจิ้งจอกแดงด้วยกัน จะรักกันไปทุกภพทุกชาติ